นะครับอันนี้ทำเหมือนกับที่ชาวบ้านที่นี่เขาทำกัน
อ๋อ
นะครับ
พอได้อยู่
คือ
ถ้าแบบไม่ต้มถ้าเราควบคุมความสะอาดได้นี่
บาง
สารอาหารมันจะดีกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับคั้นสด
คั้นสดจะดีกว่าเนาะ
แล้วเมื่อกี้มันมันหอมดีไหม
หอมครับหอม
เออหอม
อ๋อ
มันก็เยอะกว่าอยู่แล้ว
เอาเอาตักตักแต่นี้เลยครับยก
อ๋อถ้าต้มนี่กลิ่นมันจะหายไปเหรอครับอาจารย์
จะหายไป
ตักแต่นี้เลย
อ๋อ
หมุนหมุนออกมาหมุนออกมา
เรา
หมุนไปทางด้านหน้าเออ
คนละแบบ
ฝึกอีกสองสามวันก็เป็นละ
อันนี้เราก็ให้ค่าแบบว่านี่ไง ความเป็นแบบ แพคเกจจิ้งเราได้ความเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้มันก็ธรรมดา
ใส่ไปอีกหน่อยนึงครับ
เออเราก็เพิ่มเป็นความแบบแพคเกจจิ้งขวดเอาไป
เอาเอาน้ำในโน่นมาครับน้ำในถังโน่นมา
น้ำในถังค่ะ วันนี้เปิดแต่ว่ามันยังมีนิดเดียว
อีกนิดหนึ่ง
สึกลงไหม
เดี๋ยว เอาให้มันเข้าล็อก
ใช่
เติมอีกหน่อย
ตั้งก่อนพี่เพิ่ม
แกะแกะอันนั้นออกก่อนนะ
เออแค่นี้
แกะแกะถุง
ไปไหน
นี่แล้วนี่
แกะฟ้า
แกะ
พอพอตักมาทางมุมนี้หน่อยก็ได้เออ
มันมีก๊อกอยู่เปิด
เออเออมันมีก๊อก
มันมีก๊อกอยู่มันมีก๊อกอยู่
มันมีก๊อกอยู่นะใช้ก๊อก
เอาเอาลินน้ำใส่นี่
เออเทเลย
หันหันเธอก็ไม่เปิดก๊อกหรอ
ก๊อกมันช้า
อืม
ไม่ทันใจ
นะ คือขั้นตอนในช่วงนี้ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้แบบคั้นสดนะครับ
อือหือ
เติมน้ำเข้าไปนิดหนึ่ง พอพอครับ ใส่เกลือไป หนึ่งช้อนกาแฟ ช้อนช้อนกาแฟช้อนชาเดี๋ยวนี้ช้อนกาแฟมันนิดเดียว พอพอถ้าใส่มากเดี๋ยวจะเป็นเค็ม มาเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยทำเวลาเราเราเรานี้เราถ้าเรากดไวกดไวเม็ดมันจะแตกต้องค่อยๆกด
รอน้องก่อน
มันมีมีอีกครับ
มีอยู่
อ้าว
อันนี้เราต้องขอใช้มีดทำให้มันไม่คมด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ ที่
กดประมาณหกสิบครั้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เอาผม เอาผมได้สามสิบแล้ว นับหนึ่งถึง
อ่า โอ้พี่
พี่ตรงไหน
คือคือคือ
โอ้ยตลก
นะ คือคือคือจังหวะมันไม่เคยไง เราก็กดกด
อัดวิดีโอตรงนี้
กดกดสองสองปุ่มนี้กดสองปุ่มนี้เท่ากัน
เอ๊ะ โอ้
นี่นี่กดปล่อยกดปล่อยอย่างเงี้ยคล้ายๆเป็นสปริงไง
ประมาณครึ่งหนึ่งอะพี่
สองปุ่นนี้ใช่ไหมคะ
เออสองปุ่มเนี่ย เออ
อ๋อเป็นแล้วเป็นแล้ว
เออเนี่ย พออยู่ อยู่อยู่หลายๆวันก็จะเคยนะ
เมื่อกี้สลึง
ช้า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  ถ้ามันแรงเกินไปเม็ดมันจะแตก
โอ้ยจะกดแรงมันก็อันนี้เนาะ ไหนล่ะ
ได้เท่าไหร่แล้ว
ตื่นเต้นอยู่
ได้เท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยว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 ถึงแล้วเดี๋ยวถึงแล้ว
ถึงแล้วแหละ
อ้าวสาม
อ่า หนึ่งเหยือกนี้ใช้น้ำอีกสามเหยือก นะหนึ่งหนึ่งที่เราปั่นเนี่ยนะใช้น้ำอีกสามหนึ่ง
ใช้น้ำขนาดนี้อีกสามเหยือกนะครับ
ใช่ใช่ เอา เอาออก เออนั่นทำเดี๋ยวผมทำขั้นตอนต่อต่อนี่ให้เดี๋ยวนักศึกษามา ตัวตัวนี้ตัวนี้เอาออกก็ได้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องล้าง
อันนี้คือน้ำที่เราต้มสุกแล้วนะครับยังยังโอเค
นี่ยัง อันนี้ น้ำดื่มที่เราซื้อมาดื่มเนี่ยก็ได้
โอเค อันนี้น้ำดื่มธรรมดายังไม่ได้ต้มสุก
แต่ บางบางทีผมจะไม่เอาน้ำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราน้ำต้มสุกเนี่ยเราทำคั้นสดจะดี อืม อืม
ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย
เออ เอารินน้ำอีกครับอีกสองเหยือก เอาแรงๆก็ได้กดมันแรงๆอ่า กดแรงๆอ่า อืม น้ำนี่ต้องมันมันมันมีเนื้ออยู่รอบด้าน เอาเหยือกหนึ่งครับ
อันนี้เราใช้กระมังเจาะรูเองแล้วก็ใช้ทัพพีกดเอาไว้
ครับ
เพื่อให้เนื้อมันซึมเข้าไปใน
เพื่อให้เนื้อเนื้อเนื้อกับน้ำหลุดลงไปข้างล่าง
ในถัง
เอาใครจะเอาเม็ดนี้มาเอาเลย เอาถุงเอาเอาถุงมาใส่เม็ดเนี่ย
อันนี้เม็ดบ้านเองไม่รู้ใครจะเอาไหม
เม็ด
เพราะมันมีอยู่แล้วไงคะ
ก็ อันนั้นไม่ได้รวมกัน
เพราะเขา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 มีกันอยู่แล้ว
ตัวนี้หมายถึงว่าเราเราขูดให้หมดเลย ยกเอียงหน่อยแล้วก็กดมันลงไปนิดนึง มันจะมีน้ำมีอะไรออกมา ไปใส่ ใส่กระมัง
เออบ้านเรายังไม่มีการประกวดเสาวรสใหญ่เหมือนที่อื่นนะลูกสวยลูกใหญ่ลูกโตตามงาน
ก็มีตอนงานลอยข้อ ปีที่แล้วรู้สึกเขาคะแนน ที่เสาวรสก็เลยได้ทำบ่อย
อ๋อทำยังไงอธิบายให้ฟังสิ
หนูจะเอาน้ำตาลแล้วก็เกลือผสมกันแล้วก็จะเอามาคนแล้วหนูก็จะกรอง แล้วก็ผสมน้ำเปล่าแค่นั้นนะคะ
เออ อ๋อเออ เรียบง่ายไวดี อันนี้พอดีเป็นสูตรจากเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่
น้ำค่ะมัน
นะครับ จดไว้ มี อุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญที่สุดคือคือลูกเสาวรสนะครับลูกเสาวรสของเรา ลูกเสาวรสเราผ่าก่อนที่เราจะผ่าเราล้างไหม
ล้างค่ะ
ล้างแล้วไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะ เสร็จแล้วก็มาผ่าผ่าเสร็จได้น้ำได้เนื้อกับเมล็ดออกมาเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้นะครับ ในหนึ่ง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 เหยือกตัวนี้จะใส่เนื้อเสาวรสไปประมาณหนึ่งกิโล นะหนึ่งกิโล เราก็เพิ่มน้ำออกไปนิดหนึ่ง ในขนาดหนึ่งเหยือกนะเพิ่มน้ำเพื่อเป็นตัว ทำละลายอ่าให้มันสลัดเมล็ดออกจากอ่าที่เนื้อออกจากเมล็ดนะครับใส่ถ้าหนึ่งเหยือกอย่างนี้ใส่เกลือไปประมาณหนึ่งช้อนกาแฟนะหนึ่งช้อนกาแฟ เราก็ค่อยๆสลัดถ้าเรากดแรงไปเม็ดมันจะแตกนะครับค่อยๆกดไปอย่างนี้ใช่ไหมกดไปอันนี้มีนิดเดียวกดสามสิบครั้งก็พอ
ไปทำผลฟางทำปุ๋ย เดี๋ยวเขามาช่วงหลังก็มาดูปุ๋ยไม่มีเขา
อันนี้เครื่องมันเก่าแล้ว
โอ้มันยังว่าเขาสีเขาสีไว้ เพราะว่าเอาไว้ให้ชาวบ้านคนเป็นคนมาปุ๊บคนเองคนเกี่ยวกับเกี่ยวคนเองตัดรถไถเข้าบ้านเลย
ของบ้านเราใช้ใช้อะไร รองใช้กระชอนอย่างนี้หรือว่าใช้ผ้าขาวบาง
ใช้ผ้าขาวบาง
ผ้าขาวบาง น้ำมันออกมาได้ดีไหม
ไม่ค่อยดีค่ะ
เป็นเป็นยังไง
มันจะไปติดอยู่กับพวกเม็ดที่มันเป็นเมือก
อ๋อติดอยู่ที่ผ้าขาวบางหมด
แล้วมันต้องบีบ
ต้องบีบออก ถ้าบีบออกเราใส่ถุงมือไหม
ไม่
ไม่ใส่
อ้าวก็ทำเองเลยไม่ได้ใส่
อ๋อถ้าไม่ใส่ถุงมือนะในซอกเล็บหรือว่ามือพวกนี้มันยังสกปรกอยู่ ดังนั้นเราก็กินนะต้องใส่ถุงมือนะครับ เมื่อเราปั่นได้แล้ว เราออกมา
ต่อไปของนาก็ต้องได้คนละบาทสองบาท
แยกเนื้อกับน้ำออกน้ำเมล็ดออกไว้นะครับ
ไปปัก มั่วเนาะ
อันนี้ผสมอะไร
ถ้าจะให้งั้นก็
ยังไม่ได้ผสมครับใส่เกลือไปหน่อยเดียว
มันไม่ไหวเลย
นะ
แต่ผมมีเครื่อง
นี่ก็ จะเอาโดยใช้ ทัพพี กดลงไปนะกดลงไปกดลงไป ใช้น้ำใช้น้ำอีกประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะ หนึ่งลิตรครึ่งถึงสองลิตรเนี่ยแยกเนื้อ ของเราใช้ผ้าขาวบางใช่ไหมผ้าขาวบางมันมันก็จะติดเนื้อเนื้อจะติดอยู่กับผ้าขาวบางเยอะ นี่ถ้าเราปั่นเยอะกว่านี้เนื้อก็จะหลุดเยอะกว่านี้ กินน้ำให้ เต็มเหยือกนี่เลย
แต่ปนั้นนี้ไม่มีนะวัน
นะ นี่เราเวลานั้นเราก็พยายามกดกดให้มัน เนื้อก็จะลงตามตามช่องที่เราเราเจาะ นะ
หนูค่ะ ลุงเขายัง
เอาไปส่งเขาจะคน
นี่คืออันนี้เสร็จขั้นตอนของการแยก เนื้อเนื้อเนื้อจากเมล็ดออก อยากได้เมล็ดเอาเดี๋ยวถุงมาใส่
แล้วเมล็ดมันไม่เสียตั้งแต่ตอนปั่นแล้ว
ไม่เมล็ด
ที่นี่ไม่ใช่
เมล็ดมันจะไม่แตกนะครับ
เขาเขากดเป็นจังหวะครับแล้วก็ต้องไปรับคมมีดไม่ให้มันคม เม็ดมันก็จะไม่แตก
ตัวตัว
ถ้าเม็ดมันแตกมันเป็นอะไร
เม็ดแตกเม็ดแตกทำให้เนื้อมันที่เราได้น้ำมันมันมีสีดำสีดำเวลาเราไปซื้อเขากิน จะถามคนขายเขาว่าที่ดำๆมันเป็นอะไร
ตอนจบปวชสามนะ
ใช่ไหม ถ้ามันเป็นดำๆเยอะๆบางบางที่เขาจะขายเขา เวลามีลูกเสาวรสทำน้ำเสร็จเขาใส่น้ำตักสมมติว่าตักนี้ได้แก้วหนึ่งเขาก็ควักเนื้อเสาวรสใส่ไปอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ ตอนนี้ขอใช้หม้อหม้อนี้หนึ่งหนึ่งหม้อนะ ขอเอาน้ำล้างหม้อหน่อย เทเทน้ำล้างหม้อนี้หน่อยเพราะว่า ล้าง
อันนี้อันนี้เป็นพันธุ์บ้านเรานะ
ใช่ค่ะหนูจะเอาไป
วิธีเราดูว่าที่เราปั่นเมื่อกี้เม็ดแตกไหมเนาะ
ล้างน้ำก็เทน้ำ
ดู เออตอนนี้เรายังมองไม่เห็นเดี๋ยวเวลาเราเทเราจะมองเห็น ของเรา ขั้นตอนต่อไปทำยังไงเมื่อได้มาแบบนี้แล้ว
ครูพลอยให้
ไปต้ม
ไม่ พอเอง
น้ำตาลกับเกลือ
ครูพลอยค่ะหนูพอแล้วมันสูงมานิดนึงแล้ว
มันตาย
ไม่ได้เอาพีมอสใส่น้ำมันก็เลย เหมือนเหมือนมันจะไม่มันไม่เกินมันไม่ชื้นค่ะ
ไม่ยอมไปรดน้ำหรอ
รดแต่มันไม่ดูดค่ะพี่มอสไม่ดูดน้ำเพราะเราไม่ได้เอาใส่น้ำแบบที่แรก
แสดงว่าแสดงว่ารดน้ำไม่ถึงอะไร พีมอสเลยไม่ชื้น
มันก็ออกอยู่
แต่ว่าแล้วก็ตายไปในที่สุด
ไม่ยังยังไม่ตาย
อ๋อยังไม่ตาย
นิดเดียว เนาะ
ปกติก็ไม่ได้เอาพีมอสไปไอ้นี่น้ำก่อนนะพี่ว่ามัน
เม็ดมันมันมีน้ำหนักอยู่มันก็จะตกไปข้างล่าง เดี๋ยวเอาผลไม้ตัวนี้มา ตัวนี้ก็ได้เอามาเอาเม็ดออก นะ อันนี้หมายถึงว่า นี่นี่เราเราจะเอาไปต้มแต่เดี๋ยวเราต้องเทกลับมานี่อีกทีหนึ่งเพราะว่า มันเราจะต้องไปใส่น้ำเชื่อมนี่เรายังไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม ใช่ไหม
ผสมผสมมาแล้ว
ฮะ อ้าว
ค่ะ เดี๋ยวจวนเทกลับลงไป อาจารย์หาถังแก่
เราเอา ยกขึ้นมาเลย เอาเตรียมแก้วมาได้เลย แจกแก้วคนละใบ
เอาอะไรเอาอะไร
อยากให้มันเปิด
แบ่งแบ่งแบ่งกันเลยค่ะ
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะ
อ๋อได้ได้
ขอขอ
อ้าว
ใครยังไม่ได้หยิบแก้วชิมก่อนเลยนะคะก่อนปรุงก็ยังไม่ปรุงค่ะ
นี่ก่อนปรุง
อันนี้เป็นของลำนางรองนะคะ
ใครยังไม่ได้ไหมคะ
นี่คือเสาวรสของลำนางรอง จะชิมเหมือนกัน
อันนี้ไม่ต้องส่องเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่ต้องส่อง
อันนี้
เรายังส่อง
ค่ะ
ความหวานมันแค่ ห้าจุดหนึ่งเท่านั้นเอง เอาลองชิมดู มา
ของเราจะเปรี้ยวกว่าเปรี้ยว
ไม่กล้ากินเลย
ได้ครับ
ยังไม่ต้องกินเยอะ นะกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย เปรี้ยวหรือหวาน
เอกดึงเลย
ครับ
เปรี้ยวไหม
ขนลุก
แบบหวานตามากหวานตา
หวานตาเหรอ
เพิ่มน้ำตาลอีกค่ะเพราะเรามันยังไม่ได้
อันนี้ original เลยนะ
แต่ละ
ถ้าได้ถ้าได้เปรี้ยวมา
ใครไม่ได้ชิมมาเลย
ใครยังไม่ชิมไหม
ลองดูลองดู
ยังไม่ชิมค่ะ Oh my god
กลิ่นเป็นยังไงเปรี้ยวหอมหรือหวาน
เปรี้ยว กลิ่นล่ะกลิ่นหอมไหม
รส
หอมค่ะหอมน้อยใช่ไหมใช่หอมอ่อนรส
อร่อย
แล้วรสเค็มได้หรือยัง
เลยอย่าจิ๊บ
เค็มเค็มได้หรือยัง
ได้ได้ได้แล้วค่ะ
เค็มได้แล้วนะ
อาจารย์อะไรเหลืองอะไรนะอาจารย์
กินไป
พี่จุ๊บ
เปรี้ยวมากเนี่ย
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่หรอ
นี่นี่
หวานหวานจะตายเขียวอ่ะ
อันนี้ใส่น้ำเชื่อมแล้วนะ
เดี๋ยวดู หนึ่งเหยือกนี่ประมาณหนึ่งลิตรหรือเปล่าคะ ไม่หนึ่งลิตรหรอกห้าลิตรหรือเปล่า
เอากึกกึกกึก
ความเค็มได้แล้วยัง ได้แล้วนะ
เราไปซื้อเครื่องปรุงมาใหม่มาทำ
เดี๋ยวชิมดูใหม่
เอาอีกเพื่อนใส่น้ำเชื่อมเท่าไหร่
เอาวัดก่อนได้เท่าไหร่
ได้เยอะเลยครูเขาใส่น้ำเชื่อมไปเท่าไหร่หนึ่งลิตรเหรอคะไม่ไม่ไม่หนึ่งเหยือกประมาณห้าลิตรเหรอวะ ไม่ถึง เนี่ยเหยือกเนี่ย
ห้าลิตรเลยเหรอคะ
ใช่ประมาณ
นี่ยังไม่
ประมาณการ
นี่ยังไม่อร่อย
แต่ยิ่งกว่าจะอร่อย
คือคือคือเราเราเราจะใส่หมดเลยไม่ได้บางคนเขาเขาบอกว่าเอ๊ะมาขายน้ำเชื่อมหรือยังไง เอ้า
แต่สำหรับคุณนะคุณจะไปขายน้ำเชื่อม แบบนี้ก็อร่อย
แต่เมื่อกี้มันเหมือนกินแบบ
ก็ไม่ได้ใส่
เพื่อเพื่อสุขภาพ
ขอเทแน่ไม่ไหววะ
ไม่
เป็นไม่ไหว
อาจารย์ต้องยก
ยกเลยค่ะ
ไม่สู้แล้ว
ยกเลยค่ะ
ตอนนี้สิบเอ็ดหนึ่งเอาลองชิมดู
เผ็ดควันนะคะ
เผ็ดควัน เอาเข้ามาใกล้ๆ
ไม่ค่อยหิว ทำ
หัวจะปวด
มาเลย
เดียวใหญ่มันได้เยอะดิ
ไม่ค่อยจะหิว คอแห้งเออ
กี่โมงเนาะ
อันนี้สิบเอ็ดสิบ
มีขนาดนี้ครูก็ว่าอร่อยแล้วนะ
นะ
เนาะครูก็เปรี้ยวๆเออนั่นแหละชอบเปรี้ยวมาก
หอมไหมหอมไหม
หอมกล้วยอะไรก็
อร่อย
ผมเป็นรอยแล้วทิพย์สุด
<laughs>
เป็นหน่วยเนาะ
นี่ฮะผมได้แล้ว
ได้ก่อนเพื่อนเลย ไม่ต้องห่วงได้ก่อนเพื่อนไม่น่าเงียบกิ๊บ
เอาใครจะเอามาเลย
เที่ยวมาจากไหน
ต้องไปทำละ
ดูไม่ได้เลย
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหมือนวันที่เราทำวัดบิก
ชอบที่อร่อยไม่ชอบเปรี้ยว
วัน
เราเหลือน้ำเชื่อมหน่อย
ช่วงปีกับแรงสอง
นะเราจะใส่ให้หมดเลยนะเพราะว่าเราเหลือไม่รู้จะเหลือไว้ทำอะไรแล้ว
พาทำไหมได้วัด
เลยเนาะ
เพิ่มปริมาณน้ำ
คือทำทำน้ำเสาวรสอย่าทำให้มันหวานเกินนะทำให้มีรสเปรี้ยวตามมานิดนึง
เมาละเมาสอง
ทำไมถึงต้องให้มี
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
อร่อยอร่อย
ใช่ไหมกินหมด
เหมือนกินน้ำเสาวรสในเซเว่นไหมเออรสชาติคล้ายๆ
ไข่สับปะรดกล่องเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชิมก่อนนะ
ไปกับแฟนเขา
ยกกระติกมา
ที่เป็นอะไร
หัวรสเป็นเป็นเสาวรสเอามาจากเชียงใหม่
บางคนเขาบอกว่า
นี่ทำเสร็จแล้ว
เมาเลยอ่ะ
เมาเสาวรส
เอาเอา
บ้านคุณฉลองฉลองกันก็เลยก็เป็นภาพ
เธอเป็นอะไรหรอ เอาสาระไม่ได้มาสาระไม่ได้
พี่เอาเม็ดไปทำอะไร
เดี๋ยวไปเพาะเดี๋ยวพี่มา
พี่ไปขอ
เม็ดมันต้องตักออก
ไม่ได้
เอา
ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ชิมเอากินให้หมดมานี่เราแบ่งให้
อันนี้หอมหวาน
มันคนละพันกัน
อร่อยแล้ว
เพื่อนต่างแห่ง
ทำจำหน่าย
พันไหนครับ
พันที่มาจากเชียงใหม่
รู้สึกแล้วก็
เอาตัวไปก็ได้
เอาเอา
อร่อย หอมมากหวานมาก
นี่จะคุณชอบเปรี้ยวๆนี่แหละอร่อย
เอา
อะไรครับ
กูข้อกรอกขวดได้ไหมคะ
ขวดนี่อร่อยมาก
ยกไปทั้งกระติก
ครูเรากินเตรียมขวดมากรอกไว้ดีกว่าจำสูตร
ขวดละยี่สิบบาท
ไหนคะ
ขวดยี่สิบบาท
เสร็จไหนไหม
ชิมแล้วต้องจ่ายคนละยี่สิบบาทนะคะอาจารย์
มา
ช่วยแล้ว
เอาจ่ายมาจ่ายคนละครึ่งก็ได้สิบบาท
เหมือน
อันนู้นยางยาง
เซ็นให้ก่อนค่ะ
ใช่ใช่
แกแข็ง
มันไม่ใช่กลิ่นมันไม่เหมือนกัน
อ๋อกลิ่นไม่เหมือนกันเหรอ
มัน
อาจารย์ลองขอชิมนิดนึงครับ
ค่ะแล้วถ้าเอาอีกมาทำมันจะ
เดี๋ยว
อันนั้น
มันไม่มีกลิ่น กลิ่นมันน้อยลองดูเทียบกับอันเนี้ย
แก้วมาดิ
อันเนี้ยมันหอมได้
เป็นไงระหว่างอันนี้กับอันนี้ไหนอร่อยกว่ากัน
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อที่ คนบ้านเดียวก็ต้องชอบของที่นี่สิ
อันนี้ความหวาน
แต่ว่าเอาผสมกันนี่พอดีเลยนะครับ
ว่าอันนี้หวาน
จะหวานกว่า จางเป๊ะ
ถ้าชอบแบบนี้เราของเราทำ
ไม่ต้องต้ม
หวานไหม
ได้กินยังได้สิบสามพอดี
ได้ชิมไหม
แต่ได้สิบสามกว่า
งั้น
มันยังไม่ได้ชิมเหรอป่ะ
ไม่ต้องต้มนะคะเป็นสด
ใช่
เก็บไว้ได้ที่
ไม่อยากวางเลยอ่ะ พี่มาแล้ว
นะใครจะกินมันนี่อีกจะได้
ไปชิมยังยัง
ว่าไปคนเอา
นะ
ความจริงก็เกรงใจอร่อยอันนี้อร่อย
ถ้าเต็มแก้ว
ใส่น้ำแข็ง
หนูยังไม่รู้รสชาติดีค่ะหนูต้องชิม
เอาไปใส่กับกาแฟก็ได้
มันแกงว่า
ไปเอาขวดเสาวรส
อันนี้ได้ไหมคะ ไปเอาขวดมา
ก็ก็จ่ายคนละครึ่งไง คนละครึ่งก็สิบบาท
เซ็นไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวผมผมผมมีมีมีคนละครึ่ง
ใช่ไหมคะ
มีมี
อันนี้ยังไม่ถึงหนูหนูอันนี้ยังไม่ได้แปะเลยค่ะ
มาที่มาถ้าจะจ่ายคนละครึ่งขวดละสิบบาท
จริงด้วย
โอ้ยตัวนี้นั่งไม่ไปไหนเลย
ชิมชิมหนูมา
นั่งรอเลย
อิ่มแล้ว
ชิมตัวนี้นะคะผู้ชิมตัวนี้ อันนี้ก็จะหวานน้อย เปรี้ยวน้อย
หนูว่าอีกฝั่งนึงอร่อย
มาดิ
เอาไปแล้วเอาไปเพื่อนหลายแก้วแล้วแล้ว
มาไม่ต้องเกรงใจ กินน้อย กินน้อยจะเป็นยาระบาย
โกหกแล้วโกหกเราอีกแล้ว
อันนี้ของอะไร
ของน้ำ
ไม่ไม่ของตัวไหน
เอานี่มั่งไหม นี่มั่งไหม อันนี้ไม่เอาเหรอ
ให้คุณเบนลองชิม
ไงลูก
ผสมกัน
อร่อยค่ะ ยังไม่อิ่ม โอ้ย
มาตอนกิน
มันหวานจืดเลยใช่ไหม มันเปรี้ยวก็จืดหวาน
หวานกว่านี้
ชอบ